งานสุดยิ่งใหญ่สืบสานมายาวนานส่งต่อรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมาหลายทศวรรษ พร้อมประกาศความยิ่งใหญ่ โดยอั้นมานานกว่า ห้า ปี กับการหวนคืนการแข่งขันที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน ยิ่งใหญ่แห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ปลุกพลังในตัวเองกับแมตช์หยุดโลก ประกาศความพร้อมในทุกส่วนของงาน โดยฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า หลังว่างเว้นไปนานกว่า ห้า ปีก็สามารถมาร่วมกันสร้างความเป็นหนึ่งของชาวธรรมศาสตร์จุฬา ปลุกพลังนิสิตทุกรุ่นทุกสมัย ให้มาเจอกันในการนัดการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างสองมหาวิทยาลัยเก่าแก่ ที่มีชื่อเสียงอยู่คู่ประเทศไทยมาหลายช่วงยุคสมัย โดยจะกลับมาสร้างความจำครั้งใหม่อีกครั้ง ซึ่งในปีนี้ทางสมาคมธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ สลับกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เป็นเจ้าภาพในครั้งที่ผ่านมาโดยในการจัดงานครั้งนี้ทั้งสองสถาบันได้มีการกำหนดรูปแบบงานที่ยังคงรักษาความยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างรวมความสุข ความสนุกบันเทิง สะท้อนถึงความรักความสามัคคี รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ครับผมพูดถ้าพูดถึงกีฬาสถาบันที่มีความ สัมพันธ์กันมานานเนี่ยผมเชื่อว่าฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยนานที่สุดนะครับนานกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว แล้วก็ เป็นสิ่งที่เราสืบสานความรักความสามัคคีของสถาบันหลัก ทางการศึกษาทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับ ก็ผมเชื่อว่าไม่มีกีฬาประเพณีที่ไหนที่นานเท่านี้มาก่อนนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ใน เก้าสิบ ปี เรียกได้ว่าเราจัด เกือบทุกปีนะครับมีปีที่เราเว้นบ้างเนี่ยแต่ว่าน้อยมากนะครับ เก้าสิบ ปี เจ็ดสิบห้า ครั้งเนี่ยถือว่ามีความต่อเนื่องมากๆครับ ผมว่าความรักความสามัคคีของเอ่อเรานิสิตนักศึกษาทั้งของจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับคือเราถือว่าเราเป็นปัญญาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสังคมอยากเห็นครับว่าสิ่งที่ทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์จะสื่อสารออกมาในผ่านฟุตบอลประเพณีในแต่ละปีเนี่ยจะสื่อสารอะไรทั้งในเรื่องของแนวคิด สร้างสรรค์ต่างๆหรือเรื่องทางสังคมการเมืองก็เป็นประเด็นที่เปิดกว้างนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ติดตามฟุตบอลประเพณีก็จะมีเสน่ห์ของของงานนี้ครับ ครับคือห้าปีต้องต้องเรียนว่านานมากนะครับนานมากสำหรับที่ นักศึกษาบางรุ่นเนี่ยไม่เคยสัมผัส งานฟุตบอลประเพณีเลยนะครับไม่รู้ว่าสปิริตของนักกีฬาก็ดีสปิริตของนักศึกนิสิตนักศึกษาก็ดีนะครับเป็นเป็นสปิริตของ ของการจัดงานที่มีเสน่ห์มากๆนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าการกลับมาเนี่ย มีคนที่คาดหวังนะครับว่าครั้งที่เจ็ดสิบห้าหลังจากที่หายไปห้าปี มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ เป็นความท้าทายกับคณะกรรมการจัดงานทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งจุฬาเองแล้วก็ฝั่งธรรมศาสตร์ด้วยนะครับก็ อืมเรามองว่าอย่างนี้ครับ ในส่วนของ การเตรียมการแน่นอนว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆอุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์การเชียร์ต่างๆในการแปลอักษรซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆของ ฟุตบอลประเพณีนะครับอันนั้น พังหมดแล้ว นะครับถ้าเป็นปีที่เขาใช้กันต่อเนื่องกันมาทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะน้องๆมาบอกผมนะบอกว่าเขาก็จะซ่อม นิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้งานต่อได้แต่ว่าเนื่องจากมันทิ้งไปห้าปีเนี่ยคนนี้ไม่ทำใหม่หมด นะครับแต่เราก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับวันนี้การแปลอักษรถามว่าแปลด้วยดิจิตอลทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีเสน่ห์ อันนั้นคือคนคนเดียวสั่งให้ทำก็ทำได้ coding นะครับแต่ว่าถ้า coding บางคน สองสามพัน คนบนอัฒจันทร์ซึ่งมันต้องพร้อมเพรียงต้องสวยงามผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่แสดงออกของสปิริตของกองเชียร์ นะครับว่าเรามีความพร้อมเพรียงมีความสมัครสมานสามัคคีกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันไม่ใช่แค่ความพร้อมในการยกป้ายนะครับแต่ข้อความที่เราจะตอบโต้ซึ่งกันและกันในสองฝั่งอัฒจันทร์เนี่ยผมเชื่อว่าอันนั้นก็ยังเป็นเสน่ห์อยู่ซึ่งปีนี้สิ่งพวกนี้จะกลับมานะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับว่าสิ่งที่หายไปห้าปีปีนี้ได้กลับมานะครับก็อยากเชิญชวนนิสิตเก่า นักศึกษาเก่าทั้งสองสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเพิ่งจบรุ่นจบนานแล้วรุ่นจบไปอย่างผมนี่ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้กลับไปร่วมใน กีฬาฟุตบอลประเพณีนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็น กิจกรรมดีๆในลักษณะนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเราเป็น กีฬาที่ กีฬามหาวิทยาลัยที่ได้รับพระราชทานถ้วยพระราชทานนะครับก็ปีนี้ก็ยังเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานอยู่ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่านะครับที่ยินดีมาเป็นคณะกรรมการในแต่ละด้านนะครับขอบคุณน้องๆที่เป็นนิสิตปัจจุบันนะครับที่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานนี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ กิจกรรมพาเหรดนะครับวันนี้ก็เป็นเสน่ห์สีสันนะครับกิจกรรมกองเชียร์กิจกรรมฟุตบอลนะครับแล้วก็ กิจกรรมอื่นๆนะครับก็ผมเชื่อว่า งานนี้สำเร็จได้ ก็ต้องเป็นความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะครับคนใดคนหนึ่งทำไม่ได้หรอกครับ แล้วก็สปอนเซอร์ก็สำคัญนะครับก็ ทางผมโชคดีที่ได้ มีฝ่ายจัดหารายได้ที่เข้มแข็งมากๆนะครับก็ เรื่องทุนเราไม่มีปัญหานะครับปีนี้ก็ให้น้องๆสนุกกันให้เต็มที่แต่ก็ อยู่ในขอบเขตนะครับแล้วก็ประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพโปร่งใสครับ ของจุฬาจะมีช่องทางที่เรียกว่าบาก้าจุฬานะครับเพราะฉะนั้นอยู่อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ บี เอ เค เอ แล้วก็จุฬานะครับก็อันนี้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์ม
เสื้อล่ะครับเสื้อยืดเห็นบอกบางคนก็อยากจะต้องซื้อคือดูทางเพจนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยครับทุกอย่างก็เสื้อตอนนี้เสร็จแล้วนะครับจะเริ่มทยอยออกออกจำหน่ายแล้วครับก็เป็นสวยงามอย่างที่ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็
แปลว่าสั่งได้แล้ว
ใช่ครับเริ่มเริ่มทยอยแล้วครับแล้วก็เป็นออนไลน์เป็นหลักนะครับปีนี้ไม่ได้มีร้านร้านขายนะครับ